Gm2000 Preview วันนี้จะนำท่านไปพบกับอีกหนึ่งนวัตกรรมเครื่องเสียงไฮไฟสุดล้ำ อีกหนึ่งความก้าวหน้าของเทคโนโลยี digital audio เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ทั้งในแง่ของความเรียบง่าย การใช้งานที่สะดวกเพียงแค่ชี้นิ้วสั่งเล่นเพลงจาก iPad ไม่เพียงเท่านั้นยังรองรับระบบเสียงดิจิตอลรายละเอียดสูง หรือ High Resolution Digital ถึงระดับ 24 บิต 192 กิโลเฮิรตซ์ สวัสดีครับ เมื่อพูดถึงเครื่องเสียงไฮไฟเรามักจะนึกถึงลำโพงหนึ่งคู่ ที่รายล้อมไปด้วยอุปกรณ์แวดล้อมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นเพลง Amplifier สายสัญญาณ สายไฟ และสายลำโพงจำนวนหนึ่ง แต่ละส่วนเชื่อมต่อถึงกันด้วยสัญญาณอนาล็อกจากต้นทางไปจนถึงปลายทาง ทว่าในยุคดิจิตอลมีผู้ผลิตเครื่องเสียงบางรายเขาคิดว่าเราน่าจะมีวิธีการใหม่ที่น่าสนใจกว่านั้น Linn Exakt Akudorik ลำโพงแนวคิดใหม่ที่รวมเอาภาค digital processor และ Amplifier เทคโนโลยี Exakt ของ Linn เอาไว้ในตัวลำโพง เพื่อลดทอนความซับซ้อนวุ่นวายในการเชื่อมต่อระบบ ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดการสูญเสียคุณภาพเสียงขึ้นได้ โดยปกตินะครับในลำโพงทั่วไปเราจะเห็นขั้วต่อสายลำโพงทำหน้าที่เป็นจุดรับสัญญาณอนาล็อกจาก Amplifier ก่อนจะส่งต่อให้ภาค Passive Crossover Network ที่อยู่ในตัวลำโพง วงจรในส่วนนี้จะทำหน้าที่แบ่งช่วงความถี่ไปให้ Unit Driver แต่ละตัวตามความเหมาะสม ทว่าลำโพง Exakt Akudorik คู่นี้ไม่มีขั้วต่อสายลำโพงเหมือนลำโพงทั่วไปนะครับ เพราะมันถูกออกแบบมาให้เชื่อมต่อสัญญาณดิจิตอลทางขั้วต่อ Exakt Link กับเครื่องเล่น digital Network Streamer รุ่น Accurate Exakt DSM โดยตรง Digital Processor เทคโนโลยี Exakt หรือ Exakt Engine ในลำโพง Exakt Akudorik แต่ละตัว จะเป็นเหมือนสมองส่วนกลางคอยทำหน้าที่ประมวลผลการทำงานในส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการถอดรหัสสัญญาณเสียงดิจิตอล การทำหน้าที่เป็น digital crossover แยกสัญญาณออกเป็น 4 ช่วงความถี่ ก่อนจะส่งต่อให้ภาคขยายเสียง Linn Chakra ทั้ง 4 Channel ซึ่งมีกำลังขับ Channel ละ 100 วัตต์ แยกขับ driver ทั้ง 4 ตัวของลำโพง Exakt Akudorik ในระบบ Active 4-Way สัญญาณเสียงจากโมดูลนี้จะถูกส่งออกไปทาง plate ด้านบนของขาตั้งลำโพงผ่านซ็อกเก็ตพิเศษ ที่เข้ากันได้พอดีกับ connector ที่อยู่ข้างใต้ตัวตู้ลำโพง โมดูลส่วนที่เป็นภาคอิเล็กทรอนิกส์ดังที่ได้กล่าวมาทั้งหมด ได้รับการออกแบบให้เป็นส่วนหนึ่งของขาตั้งลำโพง ด้านหน้ามีลักษณะเป็นร่องคลีบระบายความร้อนแนวยาวตามตลอดความสูง ตัวโมดูลแขวนลอยด้วยระบบ Acoustic Suspension เพื่อป้องกันความสั่นสะเทือนจากขาตั้งลำโพงแพร่เข้าไปรบกวนการทำงานของวงจรอิเล็กทรอนิกส์ Exakt Akudorik มีลักษณะเป็นลำโพงระบบ Bass Reflex โดยมี Reflex Port อยู่ด้านหลังตัวตู้ลำโพง Unit Driver ทั้ง 4 ในลำโพงประกอบไปด้วย Bass Driver Dome Paper Cone ขนาด 6.5 นิ้ว และโมดูล Linn 3K Driver Array ซึ่งประกอบไปด้วยโดม Mid Range ขนาด 3 นิ้ว โดม tweeter ขนาด 1 นิ้ว และ Super Tweeter ขนาด 0.5 นิ้ว งานตัวตู้ลำโพงและส่วนของขาตั้งถูกสร้างมาอย่างดีครับ มีความแข็งแกร่งแน่นหนามาก งาน finishing นั้นถือว่าอยู่ในระดับเกรด A โดยเฉพาะผิวตู้ลำโพง ซึ่งสามารถเลือกได้ทั้งลายไม้ และสีเคลือบเงาพิเศษ ซึ่งสามารถเลือกได้มากกว่า 200 เฉดสี อย่างเช่น สีส้มสดใสราวกับรถสปอร์ตคันหรูอย่างนี้เป็นต้น ท่านสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมของลำโพง Linn Exakt Akudorik ได้โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ www.linn.co.uk แล้วมองหาคำว่า Exakt Akudorik หรือติดตามได้จากรีวิวในนิตยสาร GM2000 ได้ในเร็วๆนี้นะครับสำหรับผมตอนนี้ต้องขอตัวไปฟังเพลงเพราะๆจากลำโพง Exakt Akudorik ก่อนนะครับ นี่ไงครับผมเลือกเพลงเอาไว้เยอะเลย สวัสดีครับ
I laid on a dune, I looked up at the sky when the children were babies and played on the beach. You came up behind me, I saw you go by. You were always so close and still within reach.